สบายดีสบายดีสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิร์สุข,ขุสุขคนเราจะเด้นนี่ก็กลับมาโบมาขอกำนองแพรว,ว่าคนโกรกคนเก่าคนเดิมอีกแล้วจ้าทุกคนวันนี้ก็ยิ้มหน้าบ้านเลยจ้าเป็นแรงวันสุขที่มีความสุขพี่สุดมีความสุขในใดพ,พ่อแม่พี่น้องเมื่ออื่นวันเสาร์กับบุด้มาเหตุงานวันอาทิตย์กับบุด้มาเหตุงานจ้าพ่อแม่พี่น้องอ,อ สบายสะเพละบาทนี่สบายสะเพอะพรพอแม่พี่น้องสาวพพสิได้ไปหาอีเมลแล้วจะได้ไปหาอีเมล <c oughs> ที่จริงอยากไปเห็นแรงวันสุกเลยทุกคนแต่ว่ามีนันกับน้องอ่อนเนาะเด้๋ยไปบัาานนบออวได้ทุกคนมีนันกับน้องอ่อนมากินเขาน้ากันยำแหลงทุกคนเอ้ยเด้๋ยไปบัวได้สามนี่ก็ลังเลิกงานเนาะแท่มมันนี่ก็เลิกงานว่าอีกต่างหากเลิกงานหกโมงแทม่ยมกับบริเ็ดงานเนาอยากบอกดังดังดิ เจ้านายไม่ให้ไปทำามาเจ้านายให้หยุดเพราะว่าไม่มีใครอยู่บ้านมีแต่เจ้านายอยู่คนเดียวอโอ้อยจะเป็นปากแดงใสเลยไทยคอยท่าน้ำในที่เอโอ้สบายดีกรรทักทายสบายดีผมมีผี่น้องอย่างเป็นทางการเนาะทุกคนมือน่อกี้เป็นเป็นวันที่มีความสุขขนาดเลยเพราะว่า เป็นวันที่วันศุกร์ที่มีความสุขที่สุดทจริงอยากไปห้อยากไปห้อีเมลเมือนนี้เลยวไปแต่ว่าเหนื่อยมากทุกคนคือเมื่อยแห้งเนาะก็เลยแบบบ,บ,บอยากไปเมื่ออื่นกะชิคอนอนตื่นไซ้า,ายในจังหน่อยเนาะวันเสาร์ไปไปแต่ว่าสิไปไซ้ายเนาะเที่ยวมันคันไปแต่ิคอนอนแบบตื่นไซ้ายในจังหน่อยเนาะทุกคนเหมือนวันเสาร์เนาะเพราะว่าปกติสะเพจจะ ตื่นวันอาทิตย์ช้ายแต่ว่าเหนื่งจะวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก,ก็ไปห้าเมย์นอกก็เลยบริตต่นสายอ่ะแต่อาทิตย์นี้จะแต่วันเสาร์านี้บริไปเหตุงานนะทุกคนตอนแรกจะนายบอกว่าอ่ะมือม,ม,มือวันเสาร์ไปต้องมาทํางานเด้อ <Okay. S 1> สุเทพก็เลยบอกว่าทําไมล่ะคะพอดีเพนวาจะนายบอกว่าค่อยสิออกบ้านประมาณเก่าโมงเนาะสุเทพก็เลยบอกว่ากาสันเดียวน่นมาทํางานให้แต่เสาก็ไดนอมาประมาณเจ็ดโมง บองใบบัมาน่ายเพราะว่ามาือมอื่นก็บปต้ตงมาดรอ,อกคนว่ากัย่งยื่นยันหให้มากคือเก่าทุกคนสะเพพก็เลยว่าเออบัวมาก,กะกะดีและเหตุผลที่ว่าถามบด้ไปเหตุงานมืออื่นกันสบสบายใจตรงใดทุกคนตรงที่แบบว่าสาแพกเหตุงานเรียบร้อยเบื่อทุกคนเลยกิบขยอขย่าก็ิบใบหมอกใบใหม่ออกมาไหวย่งเรียบร้อยเลยกวาดบานทู่บาดย่างเรียบร้อยเบื่อทุกคนหลังห้องนามทั้งซองหองคือละเอียดเรียบร้อยเบื่อทุกอย่างนทุกคนเพราะว่าถาสมมติว่าแบบ เปลี่ยนใจคือแบบนี้น้องบอกให้สพมากนะทุกคนสเพกะจะได้สบายใจว่าสเพทําความสะอาดห้องทําความสะอาดบาทย่างเรียบร้อยเป็นไรพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าน่ายอ่ลหลของจะาน่ายหันสีกลับมาจากเที่ยวเนาะทุกคนตอนเย็นวันเสาร์แต่วันนี้กะอ่ะวันอาทิตย์คือสเพยุดอยู่แล้วเนาะทุกคนก็เลยแบบเออมันก็สบายใจเฮาเลยนะทุกคนเชื่ว่าเฮาไปวันเสาร์กันเลยเนาะถ้าไปสเพก็ไปแค่เครึ่งมือทุกคนไป ประมาณ8โมงเนาะก็เที่ยงก็เลิกแล้วทุกคนแต่ก็ไม่เคยได้เลิกเที่ยงหรอกเพราะว่าสเพร์ทำงานช้าและสเพร์ก็ทำงานกินข้าวไปนําทำงานเป็นรับเนาะทุกคนก็มันก็เลยดีใจนะผมมีพี่น้องเนาะก็มีความดีใจดีใจบน้องอ่อนดีใจกับฉันไหมดีใจสิแล้วคุณเฮ็ดงานคือเก่าอ้าวคุณเฮ็ดงานคุณก็เฮ็ดคนเดียวโบแมนเหรอเฮ็ดคนเดียวน้องอ่อนกะเจ้านายไปเที่ยวกันเนาะทุกคนน้ามือเล็บอ่ะอ้าวหรอ คิดว่าป<ะ>ไปเที่ยวไงโอ้ยฉันกูสารัานลาคิดว่าจะนายของคุณไปวันอาทิตย์กลับ้อ no, ไม่ใช่แล้วก่เคยไปหรอโอเคแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาอเฮาสิไปฉลองกันทุกคนฉลองด้วยกันไปใชายกเกาะ โดยการไปตลาดทุกคนไปหาสื่อของกินมากินนอไปหาสื่อเนี่ยแสบๆเดี๋ยวจะพอม่พี่น้องเนาะโอเคเดี๋ยวจ้ดเด้อไปเลยจ้าเดี๋ยวเราจะไปกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครต์ที่สําคัญที่สุดก็อย่าลืมกดกระดิ่งและที่สําคัญที่สุดก็อย่าลืมสนับสนุนพวกเราด้วยการดูโฆษณาและที่สําคัญที่สุดเราก็อยากจะบอกว่าที่สุดของที่สุดเราก็จะบอกว่า ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องปองป้ายเบิร์สุขุสุขคนเด้อขอบคุณอายไรด์ด้จ้าเด้อขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจเด้อที่สนับสนุนน้องแพรว่านอกะและกน้องมางอ,อ่อนแลกสนับสนุนแม่ของน้องแพรว่านะทุกคนคือพ่ออีเม์มาแต่พุทธิตามขืนร้านะยขนาดเออพุทธิตามขืนร้ายนะทุกคนก็ขอขอบคุณนายไลดด้จ้าเด้อโอเคเราจะไปตลาดกันแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะทุกคนนะเจอกันตอนที่ มาแต่ตลาดหรือว่าเราจะถ่ายให้เห็นภาพบรรยากาศนิดๆหน่อยๆเนาะหเห็นบ่อยเลยเ <ๆ S 2> ืยเห็นบ่อยแล้วนะทุกคนไปจ้าไปอ้อนคุณปั่นให้ฉันไม่ได้เหรอคุณลองปั่นบ้างดิล,ลองก่อนสิยังไม่ได้ลองเลยอะ่ะทุกคนเราจะทะเลาะกันนะไม่มีใครอยากจะขับเบนซ์เลยอะ่ะนี่ทุกคนนะคะเนี่ยเราก็จะไปเนี่ยไปเธอลองบ้างมาสะพายกระเป๋าฉันสะพายกระเป๋าให้เผื่อว่าเธอจะได้ถนัดในการปั่นเออเป็นไง เป็นไงล่ะมันมันชื้นเวอร์ออฉันจะตกรถเลยเออฉันมัน <c oughs> เฮ้ยเขาตั้งนิ่งๆได้ยังมันจะรอดไหมอะ่ะเออออนปัน่นโอ้ยเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ฉันได้ซ้อนจักรยาน ถ <Okay. S 2> ูบพเวลาที่ไปก็สะต่อยเนาะแต่ก่อนสะแพอยู่กับน้องต่อยทุกคนตอนที่อยู่กับน้องนุ่นดาวสะแพก็ได้ปั่นน้องต่อยคือเก้าน้องต่อยปั่นจักรยานเชสันเชสโซอันนี้ก็คือกันเลยน้องมังกอนนี่ก็ได้ <Okay. S 2> มันรู้สึกแบบไม่มั่นใจอะ่ะว่ามันจะปลอดภย100ัยร้อยเปอร์เซ็นทุกคนเ้ยเป็นครั้งแรกที่น้องอ้อนปั่นจักรยานในสะแพนัง อรู้สึกสบายจังเลยอุ๊ยลืมข่าวนะทุกคนลืมข่าวเข้าใจคำว่าลืมข่าวบ่ลืมข่าวลืมข่าวมาว่ามียังไลทุกคนนะเมื่อเดี๋เขารู้สึกมีความสุขมากๆเลยเพราะว่าเมือ่ออื่นเสด้ไปห้ายเมเตะเสาเนาะ เพราะว่ามืออื่นวันเศร้าทุกคนมาได้ไปเห็นงานเนาะช่วงนี้ก็อาจจะมีคลิปเกี่ยวกับไปห้าแม่ดูดูในเด้อทุกคนเพราะว่าแม่คงณสะแพ่เป็นพระธนนเมื่อบานเนาะและกาสิตรงแลกาสิไปถูกอาทิตย์เลยแหละเนาะอย่าเพาเบื่ออย่าเพาสั่งกันเด้อ ตลาดท่าอิดยางมอแรงเดือจ้าพ่อแม่พี่น้องนี่แหละกระสิประมาณน,นี่แหละหน้าหนองอ่อนก่อนทุกคนพอดีว่าสะเพยยางเข้ามาเนาะก็มีหมอมาถักดวงทุกคนแ้วกระส่อ่ะไฮแวยน <c ười> <c ười> เกิดมาบ่เคยมีหมอคนใดมาถักดวงนี่มึงจะเห็นถักดวงกต่เสียเง,งินกับแพงอยู่ดอกทุกคนแต่ว่าเออมันเป็นโชกเป็นลาบเนาะกับใบยาคัดโฉกใอยาคัดลาบทุกคนเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเก้าสิบเก้าบาทเนาะ นะทุกคนแค่แหวนวงเดียวนี้นะ799ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเออเดี๋ยวบปรแดดจังสี่สื่อบัตรเชื้เมื่อก่อนไอ้ไหนคนก็แฟชิเสียงโศกนะเบิ่งเด้อวางเด้อเสียงโศกอย่างนี้ เลขอะไรแนะ่สามเก้าห้าไม่มีองะไดไงสามเก้าห้าใช่ครับพีเกิไดห้หวม้องใบเท่าไหร่ค,คะสองร้อยยสบนี้ ร้อยสิบาทยากแล้วนี่เก็บราการอ่แปดเก้าเจ็ดมีไหมอ่ะอันนี้ก็ร้อยสิบ้าท ร้ันที่หนึ่งแม่เลยทุกคนเป็นสกีปิยานว่าแล้วที่อร้อนที่หนึ่งเลเท่าไหร่คะร้อยทรานนี้ไมสัันนะคะเกือยที่อนที่หนึ่งลทุกคน,นทาหลุนไปพร้อมๆกันเนาะ สบายดีเพื่อนึงเด้อจากโฮมเม่พี่น้องกับทักกายสบายดีเดินจากเดอมมุ่เหอบกมาตั้งแต่ตลาดแลยทุกคนเดี่ยวสิมารีวิวของกินให้เบิ่งว่าไดร้ายขนาดใดทุกคนเนลาะวางตีไปอย่างตลาดเนาะอุตส่าห์ว่าสิมากินเขาซุ้มนุ่มเหมือนนี้เป็นวันศุกร์่ออื่นยุดงานทุกคนสําหรับชาวเพ่เนาะแต่กระิไปห้าเมย์นั่นทุกคนกะิมาสรองเหลืองด้านกินทุกคนไปตลาด ไดมันยังที่ทุกคนเห็นตลาดจะได้เด็กเขาเนี้ยมาทุกคนเด็กเขาเนี้ยวซงห่อคนละห่ออ่ะน้ำอ่อนกระไรน้ำด่าน้ำแดงน้ำแดงน้ำอ่อนกระไรน้ำแดงขวดหนึ่งกระเพกกระไดเขาเนี้ยวซงห่อแบ่งทุกคนละห่อเหยยกับเนอะแหลกเกี่ยวบังกรซามลูกทุกคนบดทคนนี้เนี้ยกินพอไม่พี่น้องเลย ส่วนว่าอันนี้เนาะใสอัวได้มันหล่นอ่ะกับไก่ทอดทุกคนเนี่ยเสพได้มาจากทีทำงานเด้พอพ่อแม่พี่น้องบริสุทธ์ตัวนี้น <laughs> ไปยางตลาดทั้งที่พ่อแม่พี่น้องเลยแทนทีสิห้าแนวดีๆมากินเนาะจะต่อยกับอะไรแต่เขาเนี้ยกับพลัมใหม่เด้พอพรม่พี่น้องม,มาทุกคนมาเด้อกินเด,ด้อจ้าเด,ด้อกินอย่างกินไรเด้อสิอฉิน จริงๆค่อยิวดอกมึงจริงเอาตรงๆไม่ยได้ฮิวเลยขอนงกเย็นมาเดีอยวอุ่นสับไม่คอยได้เว็บขอนี่งว่ะไหวลึกมามาอ่ะในรางไถ่มืออื่นกับไ้ไปเห็นไงเออหนึ่พริกก็บอกไปเจอนึ่งพริกหล่อห้าจนมือเลยรล่อห้าเจ้ากันโอเคแล้วจับไว้ไหมพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตจบแค่เพียงเท่านทีแล้วจ้ะเด้อผอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะเนาะคลิปเนียนคือสะเพรอัดมือวันศุกร์เนาะทุกคนเนาะตอนแรงเดี๋ยวตอนเสาร์วันเสาร์สะเพรย์สีอาลงเนาะทุกคนและซ้ายๆกะสีนั่งรถไปหาอีเมรอีกเนาะทุกคนดีใจสิได้ไปหาเมรอีกแล้วอาทิตย์นี้น้องบางอ่อนบ่ได้ไปนําทุกคนได้ไปอาทิตย์หน้าพุ่นไว้เนาะทุกคนอาทิตย์หนาเฮาซีเอาน้องอ่อนไปนั่มแล้วก็น้องโบนี่เนาะแล้วก็หลายๆคนเนาะทุกคนมาสีมีภายในเดี๋ยวฝากติดตาาามมัชฟงเเนนนะะทุกค ในต่อไปเด้วจับพรม่พี่นอ้องขอบคุณที่เข้ามากด i, กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะขอบคุณทีอาซั Support, พพอร์ตสปายด้วยกันดูโฆษณาและขอบคุณทุกกำลังแห่งใจเร้อจ่าเดือขคอเก่าค่ะว่าขอบคุณ,าาคณนายอะไรก็ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครต์ที่สำคัญที่สุดก็จะลืมกดกระดิ่งไปเลยเด้จับพแม่พี่นอ้องสบายดีสวัสดีคะ่ะบ๊ายบาย